เจ้าหน้าที่ทหารนะคะและก็หน่วยชชดตั้งจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางสายหลักสายรองค่ะ เพื่อคุมเข้มแนวตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซียนะคะ เพื่อจะหวั่นกลัวว่าอาจจะก่อเหตุการปะทะกันระหว่างเจ้าที่ในพื้นที่ได้ค่ะ พันเอกอายุพันธ์กนสูตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ในฐานะผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 ค่ะ ร่วมกันสั่งกำลังเจ้าที่นะคะ ทั้งหน่วยทหารของเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 437 ค่ะ สั่งคุมเข้มทุกเส้นทางนะคะ ทั้งช่องทางธรรมชาติและก็เส้นทางสายหลักในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ที่ออกสู่ประเทศมาเลเซีย เนื่องจากหวั่นกลัวนะคะว่าผู้ก่อเหตุร้ายที่เกิดการยิงปะทะกับเจ้าที่ในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอจะนะของจังหวัด Songkhla เมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าที่ได้มีการวิสามัญคนร้ายไปได้ 2 ราย และก็พบว่ายังมีคนร้ายหลบหนีอยู่อีก 3 ราย ซึ่งหวั่นกลัวนะคะว่าคนร้ายเหล่านี้จะหลบหนีเข้ามาซ่อนตัวในพื้นที่ และใช้เส้นทางช่องทางธรรมชาติหลบหนีออกนอกประเทศ จึงได้สั่งเจ้าที่นะคะทุกชุดที่รับผิดชอบแนวชายแดน คุมเข้มทั้งเส้นทางสายหลัก เส้นทางธรรมชาติริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อป้องกันนะคะการหลบหนีออกนอกประเทศ เนื่องจากในพื้นที่อำเภอสะเดาเองเป็นพื้นที่ที่มีแนวเขตติดต่อกับมาเลเซีย และก็มักจะมีการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าออกบ่อยครั้งค่ะ จึงต้องทำการสกัดกั้นทุกช่องทาง เจ้าหน้าที่ทหารนะคะและก็หน่วยชชดตั้งจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางสายหลักสายรองค่ะ เพื่อคุมเข้มแนวตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซียนะคะ เพื่อจะหวั่นกลัวว่าอาจจะก่อเหตุการปะทะกันระหว่างเจ้าที่ในพื้นที่ได้ค่ะ พันเอกอายุพันธ์กนสูตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ในฐานะผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 ค่ะ ร่วมกันสั่งกำลังเจ้าที่นะคะ ทั้งหน่วยทหารของเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 437 ค่ะ สั่งคุมเข้มทุกเส้นทางนะคะ ทั้งช่องทางธรรมชาติและก็เส้นทางสายหลักในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ที่ออกสู่ประเทศมาเลเซีย เนื่องจากหวั่นกลัวนะคะว่าผู้ก่อเหตุร้ายที่เกิดการยิงปะทะกับเจ้าที่ในพื้นที่อำเภอเทพาและอำเภอจะนะของจังหวัด Songkhla เมื่อช่วงกลางดึกคืนวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าที่ได้มีการวิสามัญคนร้ายไปได้ 2 ราย และก็พบว่ายังมีคนร้ายหลบหนีอยู่อีก 3 ราย ซึ่งหวั่นกลัวนะคะว่าคนร้ายเหล่านี้จะหลบหนีเข้ามาซ่อนตัวในพื้นที่ และใช้เส้นทางช่องทางธรรมชาติหลบหนีออกนอกประเทศ จึงได้สั่งเจ้าที่นะคะทุกชุดที่รับผิดชอบแนวชายแดน คุมเข้มทั้งเส้นทางสายหลัก เส้นทางธรรมชาติริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อป้องกันนะคะการหลบหนีออกนอกประเทศ เนื่องจากในพื้นที่อำเภอสะเดาเองเป็นพื้นที่ที่มีแนวเขตติดต่อกับมาเลเซีย และก็มักจะมีการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าออกบ่อยครั้งค่ะ จึงต้องทำการสกัดกั้นทุกช่องทาง